กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีชาว Artornative ทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมจะมารีวิวหนึ่งในเวกาพังตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับผมนั่นคือ LILITH นะเป็นตัวละครสาวน้อยน่ารักนะครับพร้อมกับปืนฟองสบู่สุดเท่นะฮะที่บอกเลยว่าโคตรเกรียนนะครับผมนะตัวละครนี้โคตรดีเลยนะครับผมคือสามารถชนะพวกผลปีศาจได้นะครับซึ่งเป็นสายโล่มันก็เอามาตบสายวิ่งใช่ไหมสายวิ่งผลปีศาจก็มีรุจินะครับมีอุตะอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเขาชนะได้อย่างไรนะครับผมเซตนี้นะครับผมผมจะใช้ฟูจิโตระโคลาซอนนะครับเน้นถึกไปก่อนนะครับเพราะจริงตัวละครนี้ cooldown เร็วอยู่แล้วนะฮะเป็นเรื่องของเนี่ยครับสอง skill ของเขานะครับ skill แรกเนี่ยเป็นฟองอากาศ skill นี้คือกดค้างได้นะครับผมแล้วก็จะยิงปิ้วปิ้วนะครับคือ skill นี้เวลาเราโจมตีโดนศัตรูเนี่ยมันจะเกิดผลซัดปิวแล้วก็มี def ลดด้วยนะฮะนี่เห็นไหมหมายความว่าถ้าเกิดเราโจมตีเขา def เขาลดแต่เรายังยิงต่อเนื่องได้นะครับผมยิงปิ้วปิ้วถ้าเขาโดนอีก damage ก็จะแรงมากนะครับแล้วก็จะมี damage มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมากับพวกผลปีศาจดังนั้นตัวนี้ไม่ต้องใส่โจมตีนะ damage แรงมากนะครับตีพวกคิดรอพวกผลปีศาจบูโน่อะไรเงี้ยแป๊บเดียวแตกเลยนะฮะเออแตกในธงด้วยนะครับผมนะฮะโอเคตัวเออ skill สองเนี่ยเป็น shield ครับเป็นการสร้างฟองสบู่ขึ้นมาครับเราสามารถเข้าไปในฟองสบู่ได้คล้ายๆกับของอุตะนะครับแต่ว่าเออมันจะใหญ่กว่ามันจะกว้างกว่านั่นเองระยะผลก็คือสิบวินะครับผมศัตรูที่โดนก็จะมีแบบลดความเร็วนะครับแล้วก็แน่นอนนะ แล้วก็แน่นอนพลัง shield นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือเยอะเท่าอุตะ เพื่อนๆครับ passive โดยรวมเนี่ยมันจะไปเน้นของเรื่องโจมตีพวกผลปีศาจเว้ยเออมันมันมันดียังไงนะครับสมมติผลปีศาจโจมตีเรานะครับในตอนที่เราสร้าง shield ขึ้นมานะครับผมเราไปอยู่ใน shield เนี่ยเขาจะพยายามตี shield เราให้แตกใช่ไหมเราก็จะเด้งเลือดตลอดเวลา ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้อันนี้น่าสนใจนะแล้วก็พลังโจมตีของเขาก็จะลดด้วยหมายความว่าถ้า shield แตกเราก็จะถึกนึกออกไหมเออนะครับผมแล้วก็จะไปเพิ่ม cooldown skill ศัตรูด้วยนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเวลาผลปีศาจจะมาโจมตีเราอะเราจะได้เอ่อเก่งขึ้นเลยนะครับตัวละครเราจะอมตะอะไรประมาณนี้เลยนะแล้วก็เนี่ยครับผมแล้วจะมี damage แรงกับพวกผลปีศาจอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ไม่รวมกับ passive ของ skill ด้วยนะครับอันนี้คือถือว่าโกงนะเออถือว่า damage เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะถ้าเกิดเราใช้ skill หนึ่งพร้อมกับ โจมตีพวกผลปีศาจอันนี้จะถูกบวกไปด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าศัตรูเริ่มชิงสมบัติด้วยพลังโจมตีเราจะเพิ่มอีกนะและย่น cooldown skill หนึ่งนะครับหมายความว่าถ้าเกิดศัตรูชิงสมบัติไม่ส่งคนยืนเมื่อไหร่นะครับผมแล้วเราโจมตี skill หนึ่งกับศัตรูที่มีผลปีศาจเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ยหมายความว่าตัวนี้จะไม่ต้องใส่ damage ก็ได้นะครับผมนี่นะอยู่ในธงก็คือโอ้โหโหดมากอยู่ในธงก็คือไม่ล้มไม่อะไรเลยไม่โดน spill ด้วยนะครับผมแล้วก็ กันสถานะทั้งหมดนะครับรุจิมาตีเราก็ไม่เป็นไรถูกไหมโอ้โหนี่คือความเกรียนนะครับผมนะความอยากได้ลดลงเออเรื่องเรื่องของลด damage เนี่ยก็จะไปลดเรื่องของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเกิดเลือดเรามากกว่า เจ็ดสิบ ประมาณนี้แล้วกันแต่ต้องอยู่ในธงนะอยู่ในธงนะครับผมโอเคโดยรวมถ้าอ่าน passive จริงๆเนี่ยถ้าอ่านจริงๆนะครับตัวละครมันค่อนข้างเก่งถึกกับพวกผลปีศาจเออ damage แรงกับพวกผลปีศาจครับอันนี้คือข้อดีเลยนะพวกรุจิอุตะเนี่ยเขาสู้ได้คิดรอนี่ขนมเลยเพราะสีชนะทางด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเจอพวกแชงโรเจอร์หมัดนะครับโรเจอร์วิ่งอันนี้แหละเป็นปัญหานะครับผมเพราะยุคนี้มันยังมีแชงอยู่นะครับผมเอออันนี้คือความยากของเขานะครับคือสู้แชงไม่ได้อะพูดอย่างนี้ละกันสู้โรเจอร์หมัดไม่ได้โดนปาดแป๊บเดียวตายนะครับแต่ถ้ามีผลปีศาจผมบอกเลยว่ายืนทั้งเกมนะเจอพวกผลปีศาจที่สู้ได้หมดนะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับค่า sup นะฮะก็ใส่เป็นแท็ก defender ไปเล่นคู่จาบานะครับผมก็ตัวนี้มีบัตรทองด้วยนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันกับเฟซวัยรุ่นดูไบฮะก็เติมถูกกว่าในเกมจริง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับผม ไอดีดองเพชรราคาหลักสิบบาทนะครับผมมีอยู่จริงฮะหนวดขาวไม่ได้กล่าวไว้ต้องซื้อกับซอมบี้รัฐนั่นเองนะครับผมสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับผมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับเพราะว่าไว้ใจได้แน่นอนการันตีโดย Artornative นั่นเองนะฮะโอเคนะครับผมมาอยู่กับสาวน้อยนอนลิลิตนะฮะโอ้โหน่ารักสุดๆนะครับผมฝั่งนู้นเขาจะมีตัว warp ด้วยนะฮะเราก็สามารถที่จะยิงฟองสบู่ดักไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ยึดทมินเรียบร้อยว่าผมวางไม่แม่นว่ะ <laughs> ผมวางยังไม่แม่นนะต้องต้องต้องยืนไอ้นี่นิดหนึ่งนะยืนแบบค่อมธงไปเลยนะครับผมแล้วก็ยิง น่าจะอ่าศัตรูก็จะแบบโดนฟองสบู่กระเด็นนะ นี่แน่เห็นไหมฮะสู้พวกไคโดได้เลยเราจะกันฐานะในธงนะแต่ว่าไม่มีเติมเกตไม่ส่งคนยืนนะครับผม นี่ขังขัง ยิงไปจ้าสงกรานสงกรานนะจ๊ะยิงฟืนฟองสบู่ <laughs> ดูดิมี damage นะแรงนะไคโดโดนผมหนักอยู่นะนี่ยิงปิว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 ตายนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะมันระยะมันไกลมากนะครับผม skill นี้อืมอ่าละจ้ามาละค่ะ มากันธงมึงอาจจะมาแย่งธงกับฉันนี่ยิงก่อนยิงแล้วก็อยู่ข้างในไหมแล้วก็ยิงข้างนอกได้นะครับผมนี่ปิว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 ยิง เออจริงๆต้องขังมันนะต้องขังเขาไม่ได้ขังเรียกว่าต้องต้องอยู่กลางธงนะ ปิ้วนี่ครับผมมันจะมีสี่เหลี่ยมอยู่คุณเห็นไหมเออนะครับผมมันจะเป็นอาณาเขตของเราอะโอเคถอยทมินถอยทมินคือมันค่อนข้างกว้างนะ skill นะครับแล้วก็ cooldown เร็วด้วยไหม cooldown แล้วนะครับผมโอเคระวังนะมีสายวิ่งนะครับผมหลายตัวอืมพวกคิสลออะไรเราสู้ได้เลยนะครับสู้สบายเลยยิงไว้ก่อนนะจ๊ะเข้ามาสิจ๊ะอืมเข้ามาเลยยิงโอ้โหดูดิ damage แรงมากแรงมากอือหืออือหือแรงนะระวังโรเจอร์นะครับผมอืมโอเคยิงคิสลอไปหุยโดนโดนโดน skill skill พวกไม่สนอะไรนะทะลุสิ่งกีดขวางนะนี่แน่ โอเคอยู่ใน shield ไปก่อนเห็นไหม หลบเข้าไปยิงปิ้ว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  โหเลือดเหลือน้อยเกินไปว่ะโดนขาหมูน่าจะแตกอืมโอ้โหตายเลยนะฮะจังหวะมันโดนสองฮิตพอดี เกิดใหม่เป็นลูกโฮชินะครับผมมาแล้วจ้าเออตัวนี้เติมเกจไอ้นี่ด้วยนะครับผมเติมเกจได้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเห็นไหมแต่เติมช้านะตัวนี้ข้อเสียอืมแต่ cooldown skill ค่อนข้างไวนะครับถ้าเกิดเราเล่นในธงเนี่ยผมว่าเราเก่งอยู่นะตัวนี้ถ้าไม่เจอพวกไม่มีผลปีศาจนะครับอืมในไงยิงปืนสงกรานต์มาเลยเออไม่โดนนะโดนตึกโอเคนะครับผมไม่มีธงแล้วเล่นไม่ได้แล้วนะเล่นยากเล่นยากตัวละครถ้าไม่มีธงนะครับต้องยืนในธงถึงจะ cooldown เร็วมากนะครับศัตรูเวลาดึงธงเรานะโอเคยิงปืนฟองสบู่ทักทายเนี่ยถ้ายิงผลปีศาจมันจะเด้ง skill ดูดิอืมยังไงนี่ครับผมอืมโอเคคิดรอนะครับผมระวังนะอุหลบได้เฉยยิงหน้าเลยยิงหน้าเลยแล้วก็ปืนฟองสบู่ทมินเออเนี่ยทำให้เพื่อนยืนได้ด้วยนะโอเคแพ้ไปนะครับผมสตาร์แรกครับไม่เป็นไรโอเคไปดู gameplay ต่อไปได้เลยครับ โอเคครับมา gameplay ที่สองนะอยู่ด่านเดิมนะครับผมด่านวันโนคุนินั่นเองนะครับก็เป็นสายโล่ตามสไตล์นะครับผมนะกันธงนะครับต้องใส่ฟองสบู่ตัวนี้จริงๆเล่นไม่ได้เออเล่นไม่ได้ยากนะครับผมใช้ฟองสบู่ให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองนะโอเคยึดสมินเป็นที่เรียบร้อยระวังไคโด warp มานะครับผมอืมอันนี้ไคโดรอเขา warp มาก่อนนะฮะแต่เราสู้ได้นะครับผมสู้ได้เพราะเราสีไม่ได้แพ้นั่นเองนะ อืมโอเคยิงปืนฟองสบู่ไม่ทันนะครับผมแต่เราเด้งเลือดนะเห็นไหมทุกการทุก damage เราก็จะได้เด้งเลือดด้วยนะไคโดบอกไปก่อนนะตายแล้วตัวเดิมเลยนะจะไม่ผิดนี่ผมอัดแบบติดกันนะตัวเดิมเลย <laughs> เออนะครับผมบอกเข็ดแล้วพี่ไม่เอาดีกว่านะโอเคนะครับข้อข้อเสียนะครับตัวนี้เล่นในธงเท่านั้นนะเล่นนอกธงเล่นยากนะปืนฟองสบู่ทมินโดนไปหมื่นกว่าค่อนข้างแรงเลยนะจ๊ะผลปีศาจบอกขอบอกเลยเราไหวหมดยิงปิ้วนะฮะนี่ไหมอยู่ในธงนะต้องต้องต้องแม่นๆหน่อยนะ ผมยังไม่ค่อยแม่นนะครับผมโอเคยึดไปก่อนนะจ๊ะวัยรุ่นอืมอ้าวเด้งเลือดดิอย่างนี้ขอบคุณนิกะไม่เป็นงานนะฮะจะไปยิงฟองสบู่เราเห็นไหมยิงปิ้วปิ้วปิ้วนะเราก็เด้งฟองสบู่รัวๆนะเห็นไหมฮะนี่แหละข้อดีแล้วก็ยิงปุ๊บไม่ให้ยึดนะครับผมนี่ยิงปิ้วปิ้วปิ้วเออโดนไปเออนั่นแหละโอ้โหเรายิ่งเด้ง skill รัวๆนะฮะถ้านิกะเล่นอย่างนี้อืมโอเคปืนสงกรานต์มาเลยนี่เรียบร้อยโดนไปหมื่นหนึ่งฮะเห็นไหมโอ้โหยังไม่จบอืมนี่ครับผมแล้วก็กางชิวกลับมามันจะเป็น combo นะครับยิงพวกผลปีศาจนะฝั่งเขามีผลปีศาจหมดเลยนะครับผมตอนนี้ค่อนข้างชิวฮะ แต่ไคโดเราบางทีเออมันกันได้ธงเดียวไงไคโดมันก็อาจจะไม่เอามามามาเอาธงเราก็ได้นะอืมโอเคเติมเกตก่อนนะครับผมอยู่เฉยแล้วเติมเกตได้ฮะ โอเคธงนั้นเราเดินไปกันไม่ได้นะครับ เอาเฮ้ย warp มาทำอะไร <laughs> warp มาเอาแม่ง bug โอเคคิดล้อโอ้ไหวเลยชิวๆเลยไหวชิวนะฮะอย่างนี้จบอย่างนี้จบเรียบร้อยฮะอือหืออย่างนี้ชิวฮะเห็นไหม skill มาแล้วนะ cooldown จะมาแล้วโอเคยิงปิ้ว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 โอเคโอ้ยเขาไม่ไหวกับเราหรอกเขาไม่ไหวกับเรานี่ไงยิงฟองสบู่นะยิ่งเขาสู้กับเรานะเรายิ่ง cooldown นะบอกก่อนคุณดูดิโอ้โหอุ้ยมันเน้น skill สองนะตัวนี้ยิงปิ้วปิ้วปิ้วใครมาวะอีกแล้วเหรอเยอะจังเว้ยอืมล้มเลยโอเคระวังนะครับผมต้องยิงฟองสบู่ยิงโอ้โหไม่ได้นะครับฟองสบู่มันใกล้ฮะอืมโอเคโอ้โหเสียธงเลยว่ะเสียธงเลยอืมได้ได้เอาละฮะเรามันแยกย้ายมันแยกย้ายเออแล้วไงยิงปืนนี่ปืนสงกรานต์ยิงไปก่อนหู damage แรงนะครับผม damage แรงนะเดี๋ยวเราได้ฟองสบู่แล้วนะฮะอืมยิงไว้ก่อนแล้วเราก็ยึดเลยครับผมเขาทำอะไรเราไม่ได้นะเรายึดเสร็จแน่นอนนะอืมโอ้โหแต่ <laughs> นี่ถ้าเราไปใส่วิ่งนี่เฟี้ยวอยู่นะอืมโอเคเรียบร้อยนี่ไงเขาสู้เราไม่ได้หรอกยิงยัดหน้าเลยนะครับแรงมากครับผมโอ้โหดูดิแต้มเกือบหมื่นนะศัตรูอะไรเอายังไม่จบโอ้เก็บสองเห็นไหม กันธงไว้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่พึ่งทีมนะผมว่านะแต่สำหรับการกันธงก็ค่อนข้างเฟี้ยวอยู่นะ อืมนะครับเจอถ้าเจอพวกผลปีศาจนะครับผมแต่เจอพวกโรเจอร์อะไรเงี้ยอาจจะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับโอเคจบไปโอ้โหแต้มหมื่นนะครับผมตอนนี้นะก็เดี๋ยวไปดู gameplay สุดท้ายได้เลยนะครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ โอเคครับมาเก็บเพจสุดท้ายนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจช่อง Artornative ด้วยเช่นเคยนะรีวิว Lilith ครับผมเลเวลแปดสิบนะก็ถือว่าตัวละครถ้าสรุปโดยรวมเลยนะผมว่ามันการพวกผลปีศาจดีมากนะครับผมถือว่าระดับดีเลยเป็นสายโล่ที่ดีเลยแต่ว่าถ้าเกิดเจอพวกไม่มีผลปีศาจอาจจะสู้ยากนะครับผมนะโอเคฝั่งเรามีตัวสองดาวด้วยนะฮะเอามาทำแปะอะไร โอเคมันหลังเคสเห็นไหมกันได้เลยนะครับมันต้องเดาทางนิดนึงนะว่าเขาจะมาอุตชิวแตกเร็วเร็วอะอืมนี่ยิงปิ้วปิ้วสี่เราชนะนะรุจิจริงๆเราสู้ได้นะถ้า skill หนึ่งโดนอืมโอเค skill หนึ่งมันโดนทีเดียวอะยิงโอ้โหดู damage ดิแรงนะแรงเออเนี่ยผมตีผลปีศาจแรงผมบอกแล้วนะรุจิขนาดมีลด damage นะครับผมแต่เราไม่มี stack ไงอืมไม่ไงโดนไปก่อนโอเค แกไปโดนดิรัวเออโดนลุมนะไม่ต้องก็ได้นะครับผมจริงผมไหวนะอืมนี่ย่น cooldown skill สองเร็วมากเร็วโคตรเร็วโคตรอืมยิงกันไว้ อืมมีคนหลอยนะมีคนหลอยโอเคนะเห็นไหมมันกันพวกรุจิดีผมว่านะอืมนะครับผมแล้วก็อยู่ในฟองฮะ อืมโอเคใครมาเนี่ยเฮ้ยมาจากไหนวะอยู่ดีก็ลงมาเอองงเว้ยเฮ้ยจะมาเอาธงเหรอพี่ ยิงเลยยิงยิงปิ้วปิ้ว <laughs> เออไม่ได้ไม่โดนโอเคสวยงามแล้วก็ยิงฟองสบู่ครับเอาไว้กันก่อนนะ อืมเอาไว้กันตัวเองครับผมไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องกันธงอย่างเดียวก็ได้นะเอาไว้กันตัวเองนะเผื่อเผื่อเราตายนะครับผม เรื่องธงมันเรื่องเล็กนะฮะเรื่องตายเรื่องใหญ่ยิงโดนนะดอกละพันเรียบร้อยโอ้โหเอ็นเน็กแตกเห็นไหม damage เขาแรงนะไม่ต้องใส่ damage เลยนะครับผมตัวนี้ใส่ def ใส่เลือดแน่นๆนะตัวนี้เน้นเลือดนะสี่ห้าพันนี่สวยเลยอืม <laughs> คือแรงจริงโอเคข้างบนเดือดนะข้างบนเดือด คือเออข้อเสียอย่างหนึ่งนะที่ผมดูนะมันย้ายธงไม่ได้นะครับผมย้ายธงยากมากถ้าย้ายธงคือเสียธงเลยอ่ะเออแทบจะกันยากมากนะครับผม อืมแล้วก็พวกไม่มีผลปีศาจเห็นไหมมาอีกแล้วโรเจอร์แล้วก็ยิงปิ้วไปทีนึงอืมอ้าวแม่งดึงได้เฉยอะไรวะนี่ knockback ไปนะ เมื่อกี้แบบ skill ผมช้าไปหน่อยยิงปิ้ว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 เออนั่นแหละยิงยัดหน้าครับผม damage มันแรงอยู่นะ skill อืม โอเคระวังเจอนะครับ เจอมันน่าจะยังไงวิ่งมาอืมหลบทมินเนี่ยเด้งเลือดด้วยนะ <laughs> คือโดน damage แล้วเด้งเลือดไงเราไม่กลัวพวกเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเลยนะเรียบร้อยแตก <laughs> พวก skill เปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ยเราเราสู้ได้นะครับข้อดีเลยนะครับผมโอเคมาแล้วค่ะนี่ อย่าโยกเยอะอย่าโยกเยอะนะฮะเห็นแล้วหวั่นไหว วุบมาแล้วจ้ายิงฟองสบู่ไปก่อนอืมทำอะไรกันไม่ใช่ปืนเด็กเล่นนะเว้ยเย็ดเคหายแล้วโอ้โหกระเด็นนะครับผม เรียบร้อยนะพวกผลปีศาจอีกแล้วเยอะแยะไปหมดนะครับผมอืมถ้าไม่เจอพวกแชงอะนะผมว่าไหวอยู่นะยึดทมินเลยน้องโอ้โหยึดทมินไม่ได้นะครับผมฝั่งเขานะนี่ยิงเลยโดนเป็นหมื่นหนึ่งฮะรุจิโอ้โหรุจิโดนหนักอะรุจิแล้วก็ยิงเนี่ยมันการรุจินะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะอืมโอเคยัดหน้าไปเรียบร้อยครับผมแตกเลยอะรุจิยังไงก็สู้เรายากครับผมยิ่งตียิ่งเลือดนะฮะโอเคตอนนี้น่าจะแพ้ไปนะครับเพราะว่าเอสเนเขาเยอะเกินไม่มีจาบรานะโอเคพบใหม่คลิปหน้าครับตัวละครก็ประมาณนี้นะ พบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า